สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน film a grain นะครับ จะมา test การทำงานของเจ้ากล้อง naigai นะครับผม SRF สำหรับเจ้ากล้องรุ่นนี้นะครับ จะ ไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากนักนะครับผม แต่รูปทรงและ ตัว body การทำงานต่างๆของเขาครับ จะคล้ายกับเจ้าตัว Fujica นะครับผม STF นะครับ ส่วนรุ่นนี้ naigai จะเป็น SRF นะครับผม การทำงานของเจ้ากล้องตัวนี้ก็จะคล้ายๆเจ้า Fujica ที่บอกไปนะครับ ส่วน body ภายนอกนะครับผม ก็จะ มี ร่องรอยตามการใช้งานผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับผม ถ้าดูกันใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามองดูไกลๆโดยรวมแล้วก็ยังดูใหม่นะครับ ตัว body สีดำพวกเนี้ย ก็ยังไม่ลอกนะครับผม ยังดูเหมือนใหม่ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ได้เอาไป test การใช้งานลองถ่ายจริงแล้วนะครับ ล้างฟิล์มออกมาได้ถือว่าได้ภาพที่โอเคเลยนะครับ ภาพที่สวย ตรงนี้จะมีเขียนว่า Made in Japan ไว้นะครับผม ส่วน Serial Number นะครับผม เจ้าตัวนี้จะดูตรงที่ ฝาปิด ช่องใส่ฟิล์มนะครับผม แบบนี้นะครับ Serial Number ก็คือ หกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่สาม ตามนี้นะครับ ส่วนในห้องฟิล์มนะครับผม ก็ยังดูใหม่อยู่เหมือนกันนะครับผม จะลองให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ระบบก็ยังทำงานได้ปกติ มาดูกันที่ เลนส์นะครับ ด้านหน้า เจ้าเลนส์เนี่ยก็ถือว่ายังแบบ ดูใสและก็สะอาดนะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้านะครับ ส่วนการปรับ พวก ไอ เอส โอ นะครับผม ก็หน้าเลนส์ตรงนี้เลย นะครับ สูงสุดก็ที่ สี่ร้อย นะครับ มี หนึ่งร้อย แล้วก็ หกสิบสี่ นะครับ มี ไอ เอส โอ อยู่ สาม สาม ระดับนะครับ ด้วยกัน มี สี่ร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ หกสิบสี่ นะครับ ตามนี้ ก็จะปรับไปที่ สี่ร้อย ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครใช้ฟิล์มที่ ไอ เอส โอ เขียนว่า สองร้อย เนี่ย ก็ถ้าจะปรับก็ให้เป็นตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย หรือ สี่ร้อย ก็ได้ได้หมดนะครับ ถ้าอยากได้โทนที่สว่าง สว่างออกมาสว่างหน่อยก็คือไปที่ สี่ร้อย แต่ถ้าอยากได้โทนที่ดูเข้มๆ ก็ปรับไปที่ หนึ่งร้อย ได้นะครับสำหรับฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อย ให้ดู body ภายนอกด้านหน้าครับ ส่วนแฟลชตรงนี้ตามที่แจ้งไว้ในโพสต์ก็คือมันจะเป็นแฟลชใช้งานได้นะครับ แต่จะเป็นแสงสีแดง เหมือนเขาใส่ฟิลเตอร์ไว้ตรงแฟลชนะครับ ตรงนี้ สามารถจะเอาออกได้นะครับ ฟิลเตอร์ตรงนี้ ถือว่าแฟลชทำงานได้นะครับ ไม่ได้เสียเพียงแต่ว่าเจ้าของเดิมน่าจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์สีแดงเอาไว้นะครับ เพื่อให้ได้การถ่ายภาพอีกโทนหนึ่ง นี่ก็เป็นตัวเลขนับฟิล์มนะครับ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะใช้แบตเตอรี่แบบ เอ เอ นะครับจำนวนสองก้อนด้วยกัน ช่องใส่แบตเตอรี่ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ฐานกล้องก็ดันออกไปอย่างนี้ แล้วเขาจะมีบอกไว้ขั้วบวกขั้วลบตามนี้นะครับโอเค แล้วส่วนวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ ผมดึงก้านกรอฟิล์มตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดึงแบบนี้ ฝาหลังก็จะเปิดนะครับ ใส่ฟิล์มนะครับ ตัวนี้ ก็ตรงนี้นะครับ เอาม้วนฟิล์มตรงนี้มาใส่ในช่องในซี่ของตัวนี้นะครับ ให้ลงช่องนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปให้ลงล็อกของเขานะครับ แล้วเราก็ขึ้นฟิล์มแบบนี้ไป ตัวมันก็ฟิล์มมันก็จะหมุนไปแบบนี้ แล้วก็ดูพวกร่องฟิล์มนะครับ แล้วก็ระวังหนามเตยบนล่างให้ตรงกัน แบบนี้ ดูใกล้ๆนะครับ โอเค จากนั้นก็ปิดได้เลยนะครับ กดถ่ายปุ๊บไปทีหนึ่ง ฟิล์มมันก็จะเดิน ไปที่ ปุ๊บ ยังไม่ถึงเลขหนึ่งนะครับ ก็กดไปทีหนึ่ง ก็ใกล้เลขหนึ่งแล้วก็อย่างเงี้ย ก็ถ่ายได้แล้ว ทีนี้มาดูการใช้งานแฟลชนะครับ การใช้งานแฟลชเนี่ยก็คือดันมันขึ้นไปอย่างนี้ แบบนี้นะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งว่าแฟลชติดนะครับผม ประมาณนี้ จากนั้นก็กดถ่าย แบบนี้นะครับ จะลองดูอีกทีนะครับ นี่ครับ แฟลชเขาจะเป็นสีแดงๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยครับผม เวลาเราเล็งเข้าไปในช่องมองนะครับผม มันก็จะเหมือนกล้องอ่าแบบ SLR นะครับผม ที่ จะให้ดูชัดๆนะครับ ที่มันจะมีวงกลมนะครับผม แล้วก็แบ่งครึ่งอยู่ แล้วก็เล็งไปที่อ่ะนะครับ โฟกัสให้เข้าจุดวงกลมตรงนี้นะครับ ระหว่าง ครึ่งวงกลมบนกับครึ่งครึ่งวงกลมล่างเนี่ยครับ ให้มันซ้อนกันตรงนะครับ ไม่ให้เหลื่อมกันนะครับ เวลาโฟกัส หรือวิธีโฟกัสก็นี่ครับ จะมีระยะบอก กี่เมตร หนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า เมตร อะไรเงี้ย ก็หมุนตรง ตรงนี้นะครับผม วงแหวน ก็จะมีบอกไว้ หนึ่งจุดห้า เมตร สอง เมตร สาม เมตร ถึง ห้า เมตรนะครับ แล้วก็เป็นระยะ infinity ให้ดูจุดตรงนี้นะครับ สังเกตจุดตรงนี้ ครับ นี่ หนึ่ง เมตร ระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ เวลาโฟกัสก็เล็งในช่องมองแล้วก็ เอ่อ เล็งไปที่ object ที่เราจะถ่ายนะครับผม แล้วเราก็หมุนไปมาแบบนี้ โฟกัสให้มันชัดให้มันตรงนะครับผมที่บอกไประหว่างครึ่งวงกลมบนกับครึ่งวงกลมล่างเนี่ยมันต้องแบบ พอดีกัน ส่วนอันนี้นะครับผม ด้านนี้จะเป็นค่า รูรับแสงนะครับ จะมีตั้งแต่ สองจุดแปด จนถึง สิบหก นะครับ สิบหก นี่ก็คือใช้ในที่แสงแดดจัดๆนะครับ ตามทะเลภูเขาที่มันมีแสงแดดจ้าๆอย่างเงี้ยครับผม ก็ เป็น รูรับแสง สิบหก นะครับ แล้วก็ค่อยๆล่นถอยลงมา อันนี้ ห้าจุดหก ก็ในวันที่แสง มีเมฆมากนะครับ แสงไม่แสงไม่พอ แดดไม่จัดนะครับผม ส่วนนี้ก็ในถ่ายที่มืดจนถึงตรงนี้แฟลชนะครับผม ก็คืออันนี้จะเป็นในที่มืดเลย กลางคืนเลย เราก็เปิดแฟลชตรงนี้ วิธีการปรับก็จับตรงนี้ก้านตรงนี้ ส่วนจุดที่สังเกตก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ค่ารูรับแสง นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็ตัวนี้ลองไปเทสฟิล์มมาแล้วเนี่ย ก็ลองดูได้จากตัวอย่างภาพ ที่จะโชว์ในคลิปนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่เราไปถ่ายกันมานะครับ ก็จะได้ feel ประมาณนี้ ส่วน เลขนับฟิล์มนะครับ เรามาดูตรงเลขนับฟิล์มกันนะครับ ก็ เขาจะเดินแบบ ปกตินะครับ ไม่มีแบบ ไม่มีรูนะครับ เดินตรงตามปกตินะครับ เวลาใส่ฟิล์มแล้วเนี่ย เราก็สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันจะต้องหมุนตามตรงตัวที่กรอฟิล์มตรงนี้ ถ้ามันไม่หมุนตามเนี่ยก็คือแสดงว่ามันการใส่ฟิล์มนั้นมีปัญหานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้มันไว้สำหรับ เล็ง ว่าการวัดแสงนะครับผม ด้านซ้ายมือนะครับผมมันจะมี นั่นนะครับ ที่ขึ้นมาสีแดงๆนะครับผม จะแสดงว่าบวกลบแล้วก็ หมุน หมุนปรับค่ารูรับแสงตรงนี้นะครับผม ให้มันให้มันอยู่ตรงตัวเลขศูนย์นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือ วัดแสงตรงแล้ว ก็กดถ่ายได้ ส่วนถ้ามันไปอยู่ ข้างล่างเลยเนี่ย อย่างเงี้ย อาจจะปรับขึ้นไปให้มันอยู่ที่สีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นการวัดแสง ก่อนจะถ่ายก็ลองดูก่อนว่าวัดแสงตรงหรือเปล่า โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ง่ายนะครับ ใช้ไม่ยาก เป็นกล้อง SLR ที่เลนส์เนี่ยเป็นแบบ fix นะครับผม ไม่สามารถถอดได้ แต่ถือว่าไฟล์ภาพที่ออกมาเนี่ย ถือว่าคมและก็สวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกรอฟิล์มกันนะครับผม แบบนี้ถ้ากดไม่ลงหมุนไม่ไปแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าฟิล์ม ก็คือหมดม้วนแล้ว ทีนี้เวลากรอฟิล์มนะครับ เราก็มากดปุ่มด้านล่างตรงนี้ สีเงินเงินตรงนี้นะครับ ด้านล่างของกล้อง กดลงไปนะครับ แรงๆนิดนึง แล้วก็หมุน กรอฟิล์ม ก้านกรอฟิล์มตรงนี้ หมุนไปตามลูกศร ปึ๊บ ดังครึบอย่างนี้ก็แสดงว่าฟิล์มเข้ากักแล้ว เราก็ ดึงขึ้นมา ดึงก้านตรงนี้ขึ้นมา นี่ครับ เราก็สามารถจะนำฟิล์มตรงนี้ไปล้างได้เลย เรียบร้อยครับ กลับปิด ตัวนับฟิล์มก็กลับมาที่ตัว S เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าตัวเนี้ยเป็น กล้องที่ ไฟล์ภาพสวยแล้วก็ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากครับ ทรงเท่ด้วย ส่วนใครที่ อยากจะได้แฟลชแบบ original เนี่ย ก็สามารถเอาไปให้ร้านดูได้นะครับผม ในการถอดฟิลเตอร์ตรงนี้ออก ก็เห็นว่าจะเห็นว่ามันเป็นสี สีมืดๆนะครับผม โอเคครับ ก็มีเท่านี้ครับ ฝากร้าน film a grain ด้วยนะครับ ผมใน ไอ จี และ Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ